สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา test เครื่องนี้นะครับ จะเป็นเครื่องเทอร์โบเจ็ตตัวแรงที่ผมมีอยู่นะครับ ดูว่าการกินกระแสของมันนั้นกินอยู่กี่แอมป์นะครับ ตั้งแต่เบอร์ 1 จนถึงเบอร์ 3 นะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับ ผมก็จะใช้แบตเตอรี่ที่ผมประกอบใหม่ขึ้นมานะครับ เป็นการอัปเกรดนะครับ ก็คือจะเป็นขนาด 6 แอมป์ 14 นะครับ ผมก็จะเริ่ม test จากเบอร์ 1 ก่อนนะครับ เบอร์ 1 ก็จะกินกระแสอยู่ประมาณสัก 13 ถึง 14 แอมป์นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเกียร์ 2 นะครับ เกียร์ 2 ก็จะกินกระแสคูณ 2 ไปเลยนะครับ อยู่ประมาณสัก 23-24 แอมป์นะครับ ก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ส่วนเกียร์ 3 ครับ กินกระแสค่อนข้างมหาโหดเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 53-54 แอมป์นะครับ เกียร์นี้ก็ไม่แนะนำให้ใช้บ่อยๆ หรือว่าใช้นานๆนะ เพราะว่ามันกินกระแสค่อนข้างเยอะจริงๆนะครับ อยู่ที่ 53-54 แอมป์เลยนะครับ